สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่แคมป์นู เราก็มากับเตะจุดโทษตามคำขอครับ แล้วคู่ที่ขอก็เป็น เอฟซี บาร์เซโลน่าครับเจ้าถิ่นวันนี้ เราจะมาเจอกับทีมจากประเทศไทยครับบุรีรัมย์ ยูไนเต็ด user ที่ขอคู่นี้มี4 user ครับ user แรกชื่อโฟคนโนนลัง user 2ชื่อสมคิดว่องไว user 3ชื่อแท็กครับ user ที่4ชื่อโอโอเว่น แล้วก็มาเข้าสู่สังเวียนจุดโทษครับ กองเชียร์ของบาร์เซโลนาก็มามากมาย เราเห็นไกลๆครับเบอร์ 17 ของบาร์เซโลนายิงคนแรกมาแล้วครับเป็นอองตวนกริสมัน ผู้รักษาประตูก็เป็นคนเดิมครับของบุรีรัมย์เป็นศิวรักษ์เทศสูงเนินกริสมันมาตั้งบอลแล้วครับแล้วก็มาประจันหน้ากับศิวรักษ์ มาดูว่าใครจะอยู่ใครจะไป มาแล้วครับกริสมันตั้งป้อมรอแล้วผู้ตัดสินเป่าแล้ววิ่งไปแล้วแล้วก็กดตรงกลางโอ้โห ศิวรักษ์ไม่ลงครับโอ้โหลูกนี้รับนิ่มๆโอ้โหกริสมันยิงไม่เข้าครับเป็นไปได้ยังไง เราผู้เล่นบาร์ซ่าก็เซ็งจิตกันไปตามๆกัน แล้วก็มาคนแรกของบุรีรัมย์บ้างครับเป็นสุภโชคสารชาติ ตอนนี้ความได้เปรียบมาแล้วครับยิงลูกนี้โอ้โห ก็ไปยิงตรงทางกับแทเซเกนครับแหม ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ 0-0 มาไปกันต่อครับคนที่2ของบาร์ซ่าเป็นแฟรงกี้เดยองมาดูว่าจะนับ1ไหมครับแฟรงกี้เดยองโอ้โห กดหลอกศิวรักษ์ แล้วก็ทำได้ครับบาร์ซ่าขึ้นนำ 1-0 บาร์ซ่านำไปแล้วแล้วก็มาคนที่2ของบุรีรัมย์ครับเป็นริคาโดบูเอโนเสียงนกหวีดไม่ได้ยิงแต่วิ่งไปแล้วครับบูเอโนโอ้โหยิงหลอกแต่แซเกนครับ บุรีรัมย์ทำได้ตามมา 1-1 สถานการณ์ยังดีอยู่ครับแล้วก็ต่อคนที่3ของบาร์ซ่าเป็นมาร์ตินไบเวต นักเตะกองหน้าตัวใหม่ดูว่าคมไหมครับลูกนี้โอ้โห ยิงอย่างนี้คมไม่คมให้รู้ไปครับบาร์ซ่าขึ้นนำแล้ว 2-1 และบุรีรัมย์ตกเป็นผู้ตามครับแล้วก็ต่อคนที่3ของบุรีรัมย์เป็นศศลักษณ์ไหประโคนเสียงเชียร์กบเสียงนกหวีดครับแล้วก็มาแล้วครับศศลักษณ์โอ้โห ยิงได้ครับ ยิงผ่านแทแซเกนได้แล้วก็สกอร์มา 2-2 ไปกันต่อครับคนที่4ของบาร์ซ่าเป็นเคมองลองเล่ปากการหลังดูว่ายิงคมไหมครับปากการหลังโอ้โห ยิงคมเหมือนปากการหน้าครับแล้วบาร์ซ่าก็ขึ้นนำ 3-2 คนที่4บาร์ซ่าจัดปากการหลังคนที่4ของบุรีรัมย์ก็ปากการหลังเหมือนกันครับเป็นชิติพัฒน์แทนกลาง มาดูว่าคมไม่คมครับมาลูกนี้โอ้โห ชิติพัฒน์กดไม่คมครับไม่ผ่านแทสเตเกน และความพลาดเป็นบอลแกของหายนะครับแล้วก็มาคนที่5ของบาร์ซ่าจะจบไม่จบอยู่ที่คนนี้ครับเป็นเลโอเนลเมสซี่ กัปตันดวลกัปตันครับเมสซี่ดวลศิวลักษ์ยิงเข้าชนะเซฟได้ไปต่อแล้วก็มาแล้วครับเมสซี่ยิงทางขวาโอ้ยเรียกผ่านศิวลักษ์ และการยิงครั้งที่ 5 เป็นของบาร์เซโลนาครับจบที่เมสซี่ แล้วสกอร์วันนี้ก็เป็นบาร์เซโลนาเอาชนะจุดโทษบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 4-2 แล้วเช่นเคยครับขอบคุณที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ